มีดไม่คม หั่นไม่เข้า ทำไงดี ไปดูกันเลยครับ
ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เรานำมีดมาลับคมครับ ยิ่งมีดคม พื้นที่สัมผัสยิ่งเล็ก แรงเสียดทานยิ่งลดลง ทำให้ตัดวัตถุได้ง่ายขึ้นนะครับผม
หลังจากที่เราลับคมมีดแล้วนะครับ เราจะมาลองหั่นดูว่าจะคมแค่ไหนนะครับ ขาดง่ายมากครับ